Secret ได้ Secret สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมูจะพาเพื่อนนะคะ ไปแกะกล่องสุ่มกัน ซึ่งกล่องสุ่มนะคะ ก็อย่างที่ costume นี้เลยค่ะ เป็นมิกกี้เมาส์แน่นอน และกล่องสุ่มที่หมูนำมาแกะในวันนี้แบบยกบล็อกนะคะ ก็คืออันนี้ที่ดิงมิกกี้เมาส์นะคะ Moments Moment Shining ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น Collection ของ 52 Toy เนอะ และตัวที่จะต้องได้นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย ให้ดูเป็นการชิมลางก่อนนะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ Secret หรือเปล่า แต่ขอบอกว่าหมูอะค่ะ ซื้อมาเป็นแบบบล็อกยกบล็อกเนาะ แถมซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัว เพราะว่าไปแกะที่หน้าร้านมาแล้ว แต่ว่าจะได้ shiny หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูจากตรงนี้กันเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
ชิง เฮ้ย ตื่นเต้นนะ ชริง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดข้างในนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 8 กล่องนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีตัวที่เป็น 8 ดีไซเนอร์แล้วก็มี 1 Hidden นะคะ ซึ่งก็คือ 1 Secret นั่นเอง ในกล่องทั้งหมด 8 กล่องเนี้ย ถ้าเราโชคดีนะคะ เราก็จะได้ Secret 1 ตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้ Secret ไหม เรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันดีกว่านะคะนี่นะคะ ที่เลือกนะคะก็จะเป็นกล่องอันนี้ ซึ่ง อันนี้ก็เบาๆ อันนี้หนักกว่า คือเดี๋ยวนะ อันนี้หนัก นี้เบา สองกล่องนี้เบา สองกล่องนี้หนักกว่ากล่องนี้ เบาอะ เบา แอบจะหนักแต่ไม่หนักอะนี่ก็อันนี้เท่ากันเลยอะเอางี้ดีกว่า หมูอยากได้ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ Secret นะ หมูอยากจะได้ตัวนี้ ตัวหัวใจ ถ้าไม่หัวใจก็คือตัวที่เป็นกระโจมนี้นะ นี่ เห็นไหม ตัวกระโจม ไม่ก็ตัวหัวใจนะ แต่หมูว่าถ้าเกิดสมมติหัวใจมันควรจะหนักไหม ในบรรดา 8 กล่องนี้นะ หมูว่ากล่องเนี้ยหนักสุด เพราะฉะนั้นเราจะมาลองเปิดกล่องนี้กันเป็นกล่องแรก โอเค เฮ้ย จะได้ไหมนะ เริ่มแล้วนะ บาย กล่องแรก ดูสิเขาได้อะไร เฮ้ย อันนี้นะหนักมาก หมูคิดว่าอันนี้คือหัวใจ เพราะว่าจากที่จับดูมันมีกลมๆนะ โอเค เรามาดูดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไร จริงด้วย
すごい。
นี่ค่ะ เป็นหัวใจอย่างที่บอกจริงๆด้วยเป็นมิกกี้เมาส์อย่างนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะขอประกอบก่อนนะ นี่หุย ดู หัวใจมันเป็นแบบกำมะหยี่ด้วยอ่ะ น่ารักแบบ น่ารักมากๆ แล้วนี่คือนี่ นี่ น่ารักปะ นี่ น่ารักสุดๆเลย ชอบมากเลยอันนี้ อันนี้เป็นตัวแรกที่ได้นะ อันนี้ยังไม่ใช่ secret นะ แต่ว่าก็ ถูกใจ <laughs> โอเค งั้นเราไปเปิดตัวต่อไปเลยนะ อ๋อ ลืมให้ดูการ์ด นี่ มีการ์ดด้วยนะ การ์ดเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นหัวใจจริงๆด้วย น่ารัก น่ารักสุดๆเลย โอเค เรามาต่อกันที่ตัวต่อไปนะ ก็เบาอ่ะ เอาไงดี หรือเราจะเอา อันนี้ เพราะว่าใกล้กัน เอาตรงกลางออกไปก่อนละกันเนาะ จะได้ตัวอะไรนะ เรามาลุ้นต่อไป กล่องที่ได้ ก็คือ ขอจับคำดูก่อน เป็นมิกกี้อ่ะ ไหนดูสิ มิกกี้ มีฐานด้วยอ่ะ เอ๊ะ แกะดูดีกว่า แกะดูเลยแล้วกัน ว่าข้างในเป็นอะไร อุ๊ย น่ารัก นี่ เป็นแบบนี้ มิกกี้น่ารักมากเลย เป็นตัวที่แบบว่า เอ๊ะ เป็นตัวมิกกี้ที่ออกมาจากฐาน เดี๋ยวเราต่อให้ดูนะ ต้องมีประกอบฐานด้วย อันนี้ นี่ เขาวางอย่างนี้ ดิ้ง และนี่ก็คือการ์ด ชึ้ง น่ารักเนาะ ดิ้ง เราไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่การเสียเวลา ไหนๆเราก็เอาตรงกลางแล้วเนาะ แล้วก็ตรงกลางอีกสักทีนึงแล้วกัน นี่ ดูสิ จะได้อะไร จะได้อะไร ตัดกล่องเสีย เป็นมิกกี้แน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นมิกกี้อะไร แกะเลยละกันนะ ชึ้ง นี่ ใช่อันนี้หมูอยากได้จริงๆด้วย อันนี้ที่เป็นกระโจม นี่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 มีเขามี prop ข้างในด้วยนะ นี่เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาต่อให้ดูนะว่าเป็นยังไง น่ารักจังเลยอ่ะ รู้สึกแบบว่า happy มากที่ซื้ออันนี้มา คือมันน่ารักมาก แต่ว่าคอลเลกชันนี้มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือมันจะแบบไม่ได้เป็น คือมันเป็นฐานที่วางเฉยๆอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบยึดติดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถโคลงเคลงไปมาได้ ดูสิ น่ารักไหม มิกกี้กำลังแบบว่าทำหัวใจ และอันนี้ก็คือนี่การ์ด นี่ โอเค เราไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็เปิดมาได้ 3 ตัวแล้วเนอะ จากที่มี 8 ตัว กล่องต่อไป เอาเป็นกล่องไหนดี นี่ เอาทฤษฎีกล่องมุมบ้างไหม กล่องมุมสักหนึ่งละกัน อันนี้ สิว่าเราจะได้อะไร อาจจะแกะกล่องไม่ค่อยเนียบหน่อยนะ เพราะว่ายังไม่เซียนกับการแกะกล่องปกติฉีกฟึดไปเลย นี่ เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็น Secret หรือเปล่าชวง ไม่ใช่ Secret ไม่ใช่ Secret จริงๆด้วย ดูดิ เห็นไหมหางอะแม้กระทั่งหางเขามีฟอยล์ด้วยกันหลุด นี่ มี prop ไหมวะ มี prop ด้วย นี่ เป็นแบบมิกกี้เมาส์ที่แบบว่า มี ฟิล์มด้วยนะ น่ารักเนาะพี่ดิงแล้วก็อันนี้การ์ดของตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวต่อไป เอาเป็นกล่องหน้าแล้วกันนะ เหลือกล่องสุดท้ายของแถวหน้า เอากล่องหน้าแล้วกัน ชิง ติดิง ได้ตัวนี้นะ Street Boy Street Boy จ้า ซึ่งเขาก็มี prop มาเช่นเดิม นี่ ว้าย ชุบ นี่ นี่จ้า Street Boy น่ารักไหม แล้วก็การ์ดเป็นแบบนี้เลย น่ารักอ่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะ ก็คือกล่องมุมขวาบน ดูสิ เราจะได้ Secret จากอันนี้หรือเปล่า เราจะมีดวงได้แบบว่า ซื้อแบบยกบล็อกแต่ได้ Secret ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน หมูก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ Secret ถ้าเกิดว่าไม่ได้ Secret ใช่ไหมก็จะได้คอลเลกชันครบ 8 ตัว แต่ว่าได้ Secret เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าแล้วอะไรล่ะที่มันหายไปถูกไหมมาดูตัวต่อไปกันเลย และตัวที่ได้ก็คือตัว Close Friend แสดงว่าจะต้องมีน้องหมีนี่มีน้องหมีด้วยใช่นี่ก็น่ารัก ว้าว ตั้งแต่เปิดมาคอลเลคชันนี้นะ คือถึงมันจะไม่ใช่เป็นแบบว่ามันไม่ใช่คอลเลคชัน100 ปีเนาะ แต่ว่าคือมันน่ารักเลยอะแล้วคืองานเขาก็ดีด้วยนะ แล้วคือแบบว่ามันน่ารักอะจริงๆ มันคือแบบมันน่ารัก มัน cute มากเลย นี่ Close Friend ค่ะ มิกกี้กำลังจูงมือน้องหมี น่ารักสุดๆ แล้วก็การ์ดเป็นแบบนี้ น่ารักมากน่ารักสุดๆเลย จะได้ Secret บ้างไหมเนี่ย อันนี้ก็เบานะ คือตั้งแต่ที่จับอันที่จับเป็นต้นมา มีหนักอยู่แค่ตัวเดียวคืออันที่เป็นหัวใจ ซึ่งก็คืออันแรกเนาะ แต่ว่าอันอื่นอะน้ำหนักความน้ำหนักของมันเนี่ยมันจะประมาณเท่าๆกันหมดเลย และอันนี้ก็คือทริงตัวนี้เลย ก็จะมีอันนี้ Romantic Surprise Surprise จริงเป็นนี้ นี่ เป็น Romantic Surprise นะคะ นี่เป็นแบบนี้ติ๊งเป็นพี่มิกกี้กำลังถือลูกโป่งแบบมือนะคะ อย่างนี้ ให้ดูการ์ดชเดงน่ารักเนาะไปตัวต่อไปกันดีกว่า จะบอกว่าหมูมีเปิดเขาเรียกว่าอะไรเดียหมูมีซื้อกล่องใหม่กล่องนึงด้วยนะ เพราะว่าเผื่อว่าเราจะมีโชคมีดวงกับเขาบ้าง ก็เลยซื้อเผื่อมาอีกหนึ่งกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากหนึ่งกล่องที่เป็นกล่องใหญ่อันนี้แล้วอ่ะ ก็คือจะมีอีกหนึ่งกล่องให้ลุ้นด้วย โอเค เรามาลุ้นกัน ตัวสุดท้ายในบล็อกแล้วนะจะดึงเฮ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ Secret อันนี้ แต่ว่าตัวนี้มันน่ารักมากเลย นี่ ดู เป็นแบบมิกกี้แบบใส่มงกุฎนั่งอยู่บนแบบมืออย่างนี้ สุด cute อันนี้คือตัวสุดท้ายของในบล็อกแล้วนะแดงจิดิง ถึงจะไม่ได้ บล็อกนี้นะคะ ก็คือสรุปแล้วก็คือบอแบ ไม่มี secret ในบล็อกนะคะ แต่หมูมี พิเศษค่ะ ก็คือแล้วอะตอนที่ไปซื้อใช่ไหมก็ไปจุ่มมาหนึ่งกล่อง เพราะว่าอยากจะดูว่ามันน่ารักไหมนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปจุ่มมาสรุปว่ามันก็คือ กล่องนี้นี่เอง ซึ่งให้ดูก่อนว่ามันเปิดแล้วเพราะว่า หมูเปิดตั้งแต่ตอนที่ไปซื้อที่ในร้านมา ซึ่งข้างในมันก็คือ ดึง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  สาเหตุที่ยกบล็อกเป็นเพราะว่านี่เลย เราได้ Secret ได้ Secret จ้า นี่ เป็นตัวที่เป็น Secret นี่ให้ดูจากหน้ากล่องเลย นี่อย่างนี้ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราประกอบให้ดูว่ามันน่ารักมากมายขนาดไหน เท่ากับว่าคอลเลกชันนี้หมูได้ครบทุกตัวและได้ Secret มาด้วยค่ะ <sighs> รู้สึก happy มาก คือเปิดแบบ มันควรจะต้องเป็นอย่างนี้สิ เปิดกล่องแรกก็ต้อง Secret สิถูกไหม นี่ Secret ของเราสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ที่เป็นคอลเลกชันตัวไอตัวมิกกี้เมาส์อันนี้ค่ะ เป็น คอลเลกชันอะไรว่า Shining Moment Shining Moment มันเป็นคอลเลกชัน Shining Moment นะคะ ก็ได้ตัว Secret จ้า อันนี้ให้ดูการ์ด ถ้ากับคอลเลกชันนี้เราได้ครบเลยนะคะ เห็นไหม Secret ให้ดู Secret ดีๆหมุนตัวรอบนึง มิกกี้เมาส์ใส่แว่นด้วยอ่ะ ดูดิ นี่มีแว่นใสๆด้วยน่ารักมากๆ โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพรวมว่าเราได้อะไรจากกล่องนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูแล้วกันนะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับการสุ่มกล่องสุ่มยกบล็อกครั้งแรกของหมูนะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดมีกล่องสุ่มยกบล็อกอีกในรอบต่อไปก็ติดตามชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย